ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำเป็นอีกวันหนึ่งที่เรามาฟังความคิดเห็นของเด็กๆกันบ้างค่ะดูซิว่าเด็กเขาคิดอย่างไรเขาอยากให้ผู้ใหญ่ทำอะไรจัดการเรียนการสอนให้เขาอย่างไรนะคะผู้ใหญ่คิดฝ่ายเดียวไม่ได้ต้องสอบถามความเห็นของเด็กด้วยวันนี้เราได้เชิญตัวแทนเด็กมาเด็กหญิงปันดาฉันดอกไม้ไผ่ผู้มีประสบการณ์กับการเรียนมาหลายหลักสูตรทีเดียวสวัสดีน้องแบลนะคะ
สวัสดีค่ะ
น้องแบลค่ะเมื่อวานน้องแบลเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าแต่ละหลักสูตรไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรไทยหลักสูตรไบลิงโกหลักสูตร อี พี หลักสูตรพัฒนาการเป็นยังไงดีแข็งจุดอ่อนจุดแข็งอย่างไรทีนี้ถ้าจะให้ลองสร้างหลักสูตรขึ้นมาที่น้องแบลคิดว่าจะเหมาะกับเด็กเด็กมีความสุขที่จะเรียนแล้วคิดว่าจะดึงศักยภาพของเด็กๆออกมาน้องแบลคิดว่าเราควรจะจัดหลักสูตรเป็นแบบไหนดีคะ
สำหรับหนูนะคะ ตอนที่หนู happy ก็ตอนอนุบาลนะคะ หนูชอบการที่เรา
ค่ะ
เอ่อแทนที่เราจะไปเอาเวลาไปโฟกัสอยู่ในห้องเรียนก็คือการเรียนบวกลบคูณหารแบบที่เด็กปกติเขาทำเพื่อจะไปสอบเข้าโรงเรียนดีๆตอนประถมใช่ไหมคะ
อืมอืม ค่ะ
แต่เรากลับทำให้เด็กเข้าใจ หลักสูตรนั้นด้วยตัวเองก็คือการ
อืม
ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลาเล่น
เนี่ยก็แปลว่าเข้ากับคสชใช่ไหม <laughs> ตรงกันไหมคะ
เพิ่มแต่อันนั้นเพิ่มเวลารู้ป่ะคะแต่อันนี้เพิ่มเวลาเล่น
อ๋อ อ๋อเพราะเวลาเล่นนะ
คือก็นอกจากที่เราจะเล่นแล้วเรายังได้ความรู้ของตัวเองเพิ่มขึ้นมาด้วย
ควรจะบรรจุเนื้อหาเป็นประเภทไหนปลูกฝังเรื่องอะไรกับเด็กอนุบาลดี
เราน่าจะสร้างปัญหาให้เขาคิดทางแก้
กับอนุบาลเนี่ยเหรอคะคิดว่าเขาคิดได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนหนูอยู่อนุบาลมันมีวันหนึ่งที่อาจารย์เขาให้หาทางวัดวัดเอ่อต้นไม้วัดว่ามันหนาเท่าไหร่มันมันกี่เซนใช่ค่ะแต่ว่าหนูก็คิดไม่ออกสักทีจนมีเพื่อนคนหนึ่งเขาเอาเชือกมาพันแล้วเอาเชือกนั้นมาวัดกับไม้บรรทัดอีกทีหนึ่ง
รอบวงเส้นรอบวงอ่าอ่าค่ะ อ่าฮะ อ่า
ซึ่งทำให้หนูจำวันนั้นได้มาถึงวันนี้เพราะว่าหนูทำด้วยตัวเองเลยค่ะ
อ่า อ๋อเพราะฉะนั้นก็ควรให้เด็กเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ใช่
อะไรที่จะต้อง ปลูกฝังให้เป็นพิเศษกับวัยนี้ควรจะให้เน้นเน้นเรื่องอะไร
อ๋อก็คงเน้นหนูคงเน้นเรื่องระเบียบวินัยแล้วก็คุณธรรมจริยธรรมค่ะ
กับเด็กเล็กๆเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่ปลูกฝังในวัยนี้พอโตขึ้นไปมันก็จะถือทิฏฐิมานะเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นไม้อย่างที่เขาว่ากันก็คือไม้แก่ดัดยากไม้อ่อนดัดง่าย
อ่า
แล้วก็ควรจะปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆก็เช่นการสร้างสถานการณ์และให้เขาคิดเองว่าจะแก้ปัญหายังไงเราจะได้รู้ความคิดของเขาก็เหมือนการเทสเขาด้วยอะค่ะ
อ๋อยกตัวอย่างได้ไหมเช่นสถานการณ์อะไร
เช่น สมมุติว่ามีเพื่อนคนหนึ่งหกเอ่อหกล้ม
อืม ค่ะ
แล้วก็คิดว่าเพื่อนเอ่อคนหนึ่งหกล้มแล้วเล่นแข่งกีฬากัน
อืมอืม
ว่าทีมไหนชนะทีมไหนเร็วที่สุดก็จะถึงเร็วที่สุดจะชนะและมีเพื่อนคนหนึ่งในทีมหกล้มดูว่าทีมอื่นๆจะไปช่วยไหมหรือว่าจะหวังชนะ ถ้าเด็กหวังชนะเด็กก็ไม่ผิดนะคะเพราะว่ามันก็ถูกต้องแล้วว่าจะชนะแต่ว่าเราก็ต้องทำให้เด็กคิดเองว่า
อืม
เออเพื่อนตกหกล้มแบบนี้และชัยชนะแบบนี้แค่นี้มันไม่มีผลอะไรต่อเรา แต่เพื่อช่วยเพื่อนหกล้มก็จะได้เพื่อนด้วย แล้วก็ได้แสดงน้ำใจด้วย เพื่อนก็จะรู้สึกดีขึ้นด้วย อันไหนดีกว่ากันให้เด็กชั่งน้ำหนักเอาเองอะค่ะ
อืมอนุบาลควรจะปลูกฝังเรื่องอุปนิสัย
ใช่
เรื่องของระเบียบวินัยอ่าเนี่ยเป็นเป็นสิ่งสำคัญอ่ะเดี๋ยวมาดูประถมพักครู่หนึ่งประถมมัธยม อยากจัดการเรียนการสอนแบบไหนเดี๋ยวกลับมาค่ะ
อาชีพที่หนูอยากเป็นนะคะ หนูอยากเป็นหมอค่ะ เพื่อที่จะได้รักษาคนในประเทศและช่วยคนในประเทศค่ะ และอีกต่อไปในภายภาคหน้า อาเซียนจะเปิด หนูจะเป็นหมอและเข้าไปทำงานในอาเซียนค่ะ เพราะอาเซียนจะขาดแคลนหมอมากที่สุดและทำให้หนูหางานง่ายมากที่สุดค่ะ
เบนซ์ทองหล่อฉลองครบรอบ สามสิบเก้า ปีแรก เปิดตลาดนัดคนเหลือกินเหลือใช้ ชมสุดยอดรถเบนซ์โบราณ รับตรวจเช็คพระเครื่องฟรีโดยเซียนฉ่อยท่าประจันและเซียนนันสามชุก วันอาทิตย์นี้บ่ายโมงเป็นต้นไป
ทุกท่านที่มาร่วมงานรับของสัมมนาคุณฟรี งานนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
เชิญนะครับที่เบนซ์ทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
เรามีบริการที่ทำให้คุณประทับใจ จะนานสักแค่ไหน จะเดินไปด้วยกัน กับวันเวลาดีๆในวันนี้ ได้รู้ว่าเราใส่ใจ เพื่ออยู่คู่กับคนไทย
เราคงจะต้องมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนา
เพราะทุกอย่า
สินค้าของเราให้มากขึ้น
ง ในบ้านคุณ
แล้วก็มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นกว่านี้อีก
เราห่วงใย
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
เบนซ์ทองหล่อฉลองครบรอบ สามสิบเก้า ปีแรก เปิดตลาดนัดคนเหลือกินเหลือใช้ ชมสุดยอดรถเบนซ์โบราณ รับตรวจเช็คพระเครื่องฟรีโดยเซียนฉ่อยท่าประจันและเซียนนันสามชุก วันอาทิตย์นี้บ่ายโมงเป็นต้นไป
ทุกท่านที่มาร่วมงานรับของสัมมนาคุณฟรี งานนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
เชิญนะครับที่เบนซ์ทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
คุณน็อตนะครับอยู่ที่ทีมพี่ยิ่งยงคุณภาพนะครับอยู่กับคุณแคทผมขอเปิดศึก
ผมมาสมัครงานครับ
มาสมัครตำแหน่งอะไรครับ
เป็นเจ้าของ
เจ้าของบริษัทครับรอแป๊บหนึ่งนะครับจะ
ใครที่ชื่นชอบความงดงามของทะเลจังหวัดกระบี่ห้ามพลาด English on Tour สัปดาห์นี้เด็ดขาดติดตามให้ได้นะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์หลังเรื่องเด่นเย็นนี้แล้วพบกันค่ะ
เมื่อเทพฟื้นกฎสวรรค์มาหลงรักมนุษย์
ตั้งแต่วันที่ข้าคิดจะใช้หัวใจดวงเดียวกับเจ้าข้าก็มอบชีวิตของข้าให้เจ้าไปแล้ว
นำมาสู่โศกนาฏกรรม
เง็กเซียนฮ่องเต้รับสั่งให้จับตัวเหยาจีไปลงโทษพ่อลูกสี่คนให้ประหารทันที
ท่านแม่ยกตาทิพย์ให้ข้าเพื่อหลานจะทุ่มเทกำลังที่ข้ามีช่วยท่านแม่ออกมาให้ได้
อภินิหารโคมวิเศษทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีและ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเริ่ม หก มกราคมนี้ทางช่อง สิบสาม
ช่วยคิดช่วยทำโดยยาฟ้าทลายโจรชนิดแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ ในวาระครบรอบ สี่สิบแปด ปีคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเช่าบูชา เหรียญพระที่ระลึกรุ่น สี่สิบแปด ปีประวัติศาสตรานุสรณ์เพื่อเป็นการระดมทุนจัดตั้งกองทุนภาควิชาประวัติศาสตร์คณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สาม สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ต่อ สอง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง
อาชีพในฝันของผมนะครับ คือโปรแกรมเมอร์ครับเพราะว่าผมชอบเล่นเกมมาก ผมก็เลยอยากลองสร้างเกมที่เป็นของตัวเองดู หรือไม่ก็คงเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับเกมครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลาผมเล่นเกมเนี่ยผมมีความสุขมากก็เลยอยากจะอยู่กับมันตลอดเวลา อยากเล่นเกมทุกวันนะครับ
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อเอามาหลักสูตรประถมมัธยมบ้างดีกว่า
ก็สองวัยนี้เป็นวัยที่ค่อนข้างมีความคิดของตัวเองแล้วนะคะแต่ว่าอาจจะแข่ง ในวัยประถมอาจจะมีทิฏฐิมานะแล้วก็หนักแน่นไม่เท่าในวัยมัธยมซึ่งเมื่อเรามีความคิดของตัวเองแล้วเพราะฉะนั้นเราอะต้องการให้คนอื่นคิดตามเราแล้วก็เห็นด้วยกับเรา ในพื้นฐานนะคะแทก็แปลว่าแทนที่ผู้ใหญ่จะใส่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 แต่ความคิดของผู้ใหญ่และค่านิยมของผู้ใหญ่อย่างเดียวเราต้องรับฟังความหนูว่าผู้ใหญ่ควรจะรับฟังความคิดของเด็กในวัยประถมกับมัธยมมากขึ้นนะคะ
อืมเช่นอะไรคะเช่นความฟังความคิดยังไงยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ก็เช่นสมมติเด็กคนนึงเขาบอกว่า เออเห็นขอทานอยู่ข้างถนนแล้วเขาคิดว่าเขาจะทำโรงโรง ทานสำหรับขอทานคิดว่าจะทำแล้วผู้ใหญ่อาจจะมองว่าเป็นเรื่องตลกพูดขำๆแต่แทนที่เราจะคิดว่าเป็นเรื่องขำๆเราลองคุยกับเขา
อ่า อืม
จริงๆและให้เขาลองคิดว่ามันมีประโยชน์ยังไงมีโทษยังไงพูดเหมือนคุยกับผู้ใหญ่ด้วยกันแล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความสำคัญมีเสียงสำคัญเสียงของเขามีความสำคัญไอเดียของเขาสามารถเปลี่ยนโลกนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วมันจะเกิดผลอะไรขึ้นมาคะถ้าทำให้เด็กรู้สึกแบบนั้น
มันทำให้เด็กกล้าคิดเพราะว่าเมื่อเด็กมีความคิดสร้างสรรค์แล้วเด็กอาจจะคิดในใจแต่ไม่กล้าในการคิดแล้วก็บอกให้คนอื่นๆรู้เพราะอาจจะคิดว่ามันเป็นไอเดียปัญญาอ่อนในสมัยก่อนก่อนจะมีเครื่องบินก็ไม่มีใครเชื่อว่าคนบินได้
อืม อืม
จนมีคนคิดและกล้าทำขึ้นมา
อืม
มันก็เป็นคนบินได้ก็คือเป็นวิวัฒนาการสำคัญของเทคโนโลยีอะค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นจินตนาการสำคัญ
ใช่
ต้องแล้วก็ต้องรับฟังให้เด็กเขาเปิดจินตนาการของเขาออกมาให้ได้มันควรจะต้องเป็นควรจะเป็นหลักสูตรประเภทไหนไหมคะจำเป็นไหมต้องเป็นไทยเป็นสองภาษาเป็น อี พี เป็นอินเตอร์มันจำเป็นต้องเป็นเฉพาะเจาะจงไหมคะ
จริงๆแล้วก็อยู่ที่ตัวเด็กเองอะค่ะว่าเด็กอยากจะเรียนไทยหรืออินเตอร์หรืออะไรแบบนี้เพราะว่ามันก็อยู่ที่ความสุขสำหรับหนูหนูอยากเรียนแบบหลายๆภาษาเพราะว่ามันทำให้ รู้สึกเหมือนกระตือรือร้นในการเรียนเหมือนว่าภาษาแปลกๆภาษามันสนุกดีค่ะ
อืม อ่าทีนี้มีคำถามหนึ่งซึ่งผู้ปกครองหลายๆคนคงอยากฟัง เรียนพิเศษจำเป็นไหม
สำหรับหนูหนูหนูว่าเรียนพิเศษมันคือการ ทำกิจกรรมอย่างหนึ่งซึ่งเราอยากถ้าเราอยากเรียนมันก็จะดีก็เหมือนเวลาเล่นกีฬาธรรมดาค่ะเราเล่นกีฬาเพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรงส่วนเรียนพิเศษทำไมเราถึงเรียนพิเศษในสิ่งที่จริงๆเราควรจะคิดอย่างนั้นก็คือว่าเราเรียนในห้องเรียนรู้สึกว่ามันไม่พอ
อืม อืม
เราอยากเรียนใน คณิตศาสตร์มากขึ้นแต่ในในสิ่งที่ผู้ใหญ่คิดคือการที่เราจะไปสอบเข้าหรือว่าจะไปสอบแข่งขัน
อืม อืม ค่ะ
ซึ่งเด็กเองอาจจะไม่ได้อยากสอบแต่ว่าไปเรียนตามที่พ่อแม่ต้องการแล้วก็ไปเรียนแบบ
อืม
เออจำจำไว้สอบก็เหมือนว่าเราเรียนฟุตบอลเราอยากเก่งฟุตบอลเราก็เลยไปหาครูพิเศษเพื่อสอนเทคนิคการโกงหรือว่าการเตะฟุตบอลให้เตะฟุตบอลให้ดูดีหรือเตะฟุตบอลให้เออเก่งแต่ไม่แน่ใจว่าจะเก่งจริงหรือว่าจะดูเก่งอย่างเดียวเพราะว่าตอนเรียนพิเศษเนี่ยมันก็อยู่ที่สองอย่างก็คือการเรียนเพื่อรู้หรือเรียนเพื่อสอบถ้าเรียนเพื่อสอบบางทีหนูเรียนพิเศษอะค่ะหนูก็จำไว้ว่า
อืม อืม ไม่มีการกด อ่า อื ม
เอช ทู โอ คือไฮโดรเจนกับออกซิเจนแต่ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันยังไงแต่ในข้อสอบมันเขียน
อืม
เอช ทู โอ เป็นส่วนประกอบมันมีอะไรประกอบด้วย H เอ่อธาตุอะไรประกอบกันแล้วเป็น เอช ทู โอ หนูก็อ๋อเคยเรียนมาก็เป็นออกซิเจนกับไฮโดรเจนซึ่งความจริงหนูก็งงๆว่ามันคืออะไร
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ซึ่งความจริงแล้วเราเรียนพิเศษเราควรจะบอกว่า เอช ทู โอ คือการที่มี S สองตัวมี O หนึ่งตัวมารวมกันอะไรอย่างนี้มาก
อ่าอ่าอ่ามากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนพิเศษก็ขึ้นอยู่กับเด็กและจริงๆเราก็ต้องสอบถามเด็กว่าเรียนแล้วมีความสุขหรือเปล่า
อยากเรียนหรือเปล่า
อยากเรียนหรือเปล่าด้วยนะคะจริงแล้วมีเรื่องที่อยากจะคุยกันอีกหลายเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันเด็กอยากได้ของขวัญเอาสั้นๆได้ไหมวันเด็กอยากได้ของขวัญอะไร
ถ้าสำหรับเด็กๆหนูว่าหนูอยากได้เวลานะคะ
เวลาเวลาทำอะไรคะ
ถ้าเด็กเล็กๆตอนเด็กๆหนูก็เคยอยากได้เวลาที่อยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับน้องทำอะไรมีความสุขเช่นการเดินเที่ยววันเด็กไปเล่น
อ่า
บ้านลมไปเล่นอะไร
<laughs> แล้วถ้าโตอย่างนี้ล่ะคะ
ตอนนี้หนูก็เอออยากได้เวลาสักสามชั่วโมงให้พ่อแม่ปล่อยหนู ฟรี
ฟรีๆไปทำอะไรคะนี่คือเด็กทั่วไปใช่ไหมเด็กวัยหนูนี่เขาอยากได้เวลาส่วนตัวอย่างนั้นใช่ไหม
ๆน่าจะใช่นะคะแต่สำหรับหนูไม่ใช่
อ่าอ่าแล้วจะทำอะไรคะสามชั่วโมง
สำหรับหนูก็หนูก็คงนั่งรถไฟฟ้ารอบกรุงเทพกับเพื่อนนะคะ
โอเคแม่จัดให้เลยละกันนะคะสามชั่วโมงรอบกรุงเทพกับเพื่อน ความคิดของของเด็กนี่ดิฉันว่านี่ก็เป็นประชากร ของประเทศของโลกนะคะ การรับฟังความคิดของเด็กเป็นสิ่งสำคัญถ้าอยากจัดการศึกษาให้เด็กมีความสุขอยากจะทำสังคมให้เด็กมีความสุขแล้วก็เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีเราลองมานั่งคุยกับเด็กดูบ้างก็จะดีเหมือนกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับเด็กหญิงปันดาฉัตรดอกไม้ไผ่น้องแบวค่ะขอบคุณนะคะน้องแบว แล้วกลับไปที่สมาชิกครอบครัวข่าวเช้าค่ะวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ